สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะวันนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องคะในคลิปนี้นะคะสิเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ แล้วก็เลขความฝันของปู่บุญมีค่ะงวดที่ผ่านมาตัวเลขความฝันของปู่บุญมีนะคะ เขามาเป็น 4114 พี่น้องคะเอามานี่ค่ะ เลขของปู่บุญมีบ่ว่าสิเป็นเลขความฝันหรือว่าเลขขันน้ำมนต์นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะปู่มาถามคือเก่าล่ะค่ะปู่มื้อนี้ค่ะ
ถามวางได้หรอก
ปู่ฝันเพิ่มเติมอันไหนแล้วไปค่ะปู่
ฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันเห็นงูตัวบักน้อย กับหมา
อืม ค่ะ
หมามันขี้ดื้อมันหยอกกัน
ค่ะ
แล่นขึ้นเทิงกุดแล่นลงมาแล่นขึ้นแล่นลงอยู่หั่นเนาะ หมาก็เลย
ค่ะ
นั่นแหละเอางูใหญ่ตัวนั้นพัน รวยหลายออกมาจากกุดนั่นล่ะ
ค่ะ
อ้างูอิหยังคือตัวใหญ่ตัวงามแต่ละบาดซั่น
ค่ะ
เป็นสีชมพูก็บ่แม่นสีส้มก็บ่แม่น เป็นสี ทอง
ค่ะ
สีชมพูก็บ่แม่นสีส้ม ก็เป็นคืออันว่าทองคำก็มันก็บ่แม่นเหลืองเหลือง
ค่ะ
แต่มันงามมันเป็นสี เป็นแต่ว่าหั้งเห็นลายงูสาอยู่
ค่ะ
เป็นลายอยู่
กัดกันกับหมาบ่บัดนี้ค่ะปู่
บ่มันรวยลายลงมาแล้วมันก็สิกินมันสิอ้าปากขึ้นมันสิมา
ค่ะ
มันสิมา หาพี่ล่ะ มันลงมาอ้าปากใส่
ค่ะอ้าปากใส่ปู่บ่คะ อ๋อค่ะ
อ้าปากก็สิว่าจั่งใดมัน ก็เลยว่าตี3 3 3 9 7บ่
397ค่ะ
397งูเป็นเก้างูใหญ่เนาะ
ค่ะ
หรือมันสิเป็นเจ็ด 378ไม่ใช่แล้วเนาะ
378นะบอกค่ะปู่
378ครับ
ค่ะสามมาจากไหนค่ะปู่นี่
หมาสามตัวเนี่ย
โอ้ค่ะ
หมาสามตัวมันแล่นขึ้นแล่นลง
ค่ะ
แล้วเอาหมาตีหมาให้หมาเป็นหา
ค่ะ หมามันก็สี่ขาดิปู่บางเที่ย
ที่ขาอยู่หรอกนับเป็นสามตัวมันก็สิบ่มัน4 2 4 3 12พุ่นแหล้ว
<laughs> ค่ะปู่
12ขาพุ่นแหล้ว
ค่ะ
โอ้ยก็สิจะให้นับคันบ่พอก็สินับขนมันใส่นับหางมันใส่ก็สิไป
<laughs> ค่ะปู่
มันเป็นนั้นมันเป็นจังซั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ฝันก็มีส่ำนั้นล่ะก็เลขน้ำมนต์ เด้อ
เลขน้ำมนต์เหรอคะปู่ เขาจะเอาหยังมาเฮ็ดคะก็ได้เฮ็ดน้ำมนต์ค่ะปู่
เลขน้ำมนต์ ถ้าไปงานร้อยวันเขาเจ้า
อืมค่ะปู่
ไปงานร้อยวันก็เลขน้ำมนต์ก็มี257
257ค่ะ
กับ30
30ค่ะ
มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะปู่
มีสองตัว
ค่ะ
สามตัวบนสามสองตัวล่างพร้อม
ค่ะปู่257กับ 30เลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์ สองเลขน้ำมนต์
ค่ะ
ก็ได้ก็โอ้เลขมันตัวงามอยู่
ค่ะปู่
คือจังหวัดก่อนน่ะมันก็ได้อยู่มันได้660เนาะ60 90มันก็มีมันก็แม่น6กับ9มันตัวเดียวกัน
ค่ะ จ้ะ
อันนี้ก็เลยสิเขียนว่าอัน3นี่เป็น8นำ
จ้ะปู่
30 80ไปจังซั่นเนาะ
3080อันนี้เป็นเลขน้ำมนต์แล้วค่ะปู่เนาะ
เลขน้ำมนต์
ค่ะ
ส่วนเลขฝันน่ะก็มี78 79
ค่ะ
สองตัว
ค่ะ
ส่วนสามตัวก็3 378 379
ค่ะ378 379สองตัวก็สิเป็น78กับ79นะคะปู่
สองตัว
แต่ว่างวดนี้มันสิเขาเจ้าสัญจรโคราชนี่นะคะปู่มีโอกาสที่สิมาเลขเบิ้ลบ่ค่ะปู่
โคราช คันไปโคราชมันก็สิบ่เบิ่นเก่าๆอีกว่า จัก
99บ่ค่ะปู่
แต่เก่าอั่นปู่ไปโคราชมัน บอกเก่าๆเด้
อ๋อค่ะปู่
มันสิมาแปลกๆ โอ้ยอย่าว่าตัวเองเปิ้นเนี่ยปู่ว่านั่นบ่ถนัดปานใด
อืม บ่ถนัดว่าติค่ะปู่แต่ว่า99นี่เว้าถึงกระตรงกันกับรถผู้ว่านะคะปู่โคราช
ปู่บ่ถนัดปานใดเก่าๆ
ค่ะ
เพราะว่ามันเบิ้ลนี่ก็บ่ถนัดปานใด
ค่ะปู่
เอาแล้วแต่มันสิเบิ้ลคันเบิ้ลก็บอกเขาเจ้าเลยว่าบ่ถูกว่าซั่น
<laughs> ค่ะปู่
ปู่ บอกเขาเจ้าโลดว่าเลขปู่คันมันเบิ้ลบ่ถูกว่าซั่น
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งลองเสี่ยงเบิ่งอย่าไปซื้อก็เลขเบิ้ลก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มันเบิ้ลโลด ให้มันเป่าโลด
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็บอกเลยว่าบ่ถูกว่าซั่น
ค่ะ ถ้าเบิ้ลนี่บ่ถือเลยเนาะค่ะปู่
คันมันเบิ้ลมันเป่า
จ้า
บ่ต้องลงให้เขาเจ้าดอกมันหลายตัว
ค่ะปู่
มันสิมาก็มาบ่มาก็แล้วไปโลด
ค่ะปู่
เอาใหม่โลด
จ้า
สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะได้ค่ะปู่ก็สิมีเลขความฝันกับขันน้ำมนต์เนาะค่ะปู่เนาะ
ก็สิมีโค้งสุดท้ายพุ่นล่ะบัดโค้งสุดท้าย
จ้า ค่ะได้ค่ะ ค่ะปู่
แต่ค่ามันได้ย้ำอีก ก็รอโค้งสุดท้ายตอนละ
ค่ะ
มื้อนี้ก็วันที่เท่าใด 21แล้วบ่เนาะ
ยี่ ค่ะ21แล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ
พุ่นล่ะรอวันที่28 29พุ่นล่ะ
ค่ะ
จั่งค่อยเน้นกันใหม่
จ้าได้ค่ะปู่
จับออกมาตัวเดียวให้มันเป๊ะๆเลยเนาะ
ค่ะปู่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่ได้ค่ะปู่
อายุวัฒนอายุวัฒ อายุวะโอ้ยว่าเล่นแข็งแล้วบัด
<laughs> แกไม่ท่านตะวันไหล
อายุดีมีแฮง อายุดีมีแฮงนะ ร่ำๆรวยๆโชคๆมั่นๆ หายเจ็บหายจน เนาะเฮ็ดเงินก็สิเป็นสะพานบุญก็
ค่ะ
ขอให้อายุวัฒโนอายุวัฒนัง
ค่ะ
สุขังพลัง
ค่ะ
ความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี
ค่ะ
ให้สุขีสุขขัง
ค่ะ
จะตังมีเยอะๆพอได้มาซอยปู่สร้างศาลาเนี่ย
ค่ะปู่
สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีเบิดไปเลย
ค่ะ
มันรีบแข็ง
สาธุค่ะปู่ขอบคุณค่ะ กราบนมัสการค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีนะคะ เลขฝันของปู่นะคะ เลขความฝันนะคะ 379 378 397นะคะ2ตัวก็สิเป็น78กับ79ค่ะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ พี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์นะคะ25730แล้วก็80ด้วยพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันมาลำลำมีรวยแห้งๆปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่บุญมีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ